สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนตุลาคมปี 63 นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่1นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ ก็จะหยิบได้เป็นตัวไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ ไพ่ใบนี้นะก็จะมีโชคด้านการงานนะคะ หรืออาจจะได้ติดต่อประสานงานกับผู้หญิงที่หน้าตาดีสาวสวยนะคะ แล้วก็จะได้พบเจอคนที่พบเจอนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก ระวังนะคะ คุณผู้ชายนะอาจจะหลงเสน่ห์เธอเข้าแล้วนะคะ ส่วนคุณผู้ชายนะคะ หรืออีกประการหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นด้านอาชีพเขาบอกว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ก็คือช่วงนี้นะคะ จะมีอารมณ์ศิลปิน ตัวคุณเองอารมณ์อาจจะอ่อนไหวด้วยนะคะ ภายในเดือนตุลานะ มีทั้งบางครั้งดี บางครั้งร้ายนะคะ คือเหมือนกับเขาเรียกว่าอารมณ์แปรปรวนนะคะ อาชีพก็จะเป็นแฟชั่น แฟชั่นนะอะไรที่เป็นเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ ถ้าท่านอยากลองอยากเปลี่ยน อันนี้ก็สามารถทำได้นะคะใบที่2นะคะ จะเป็นเหตุการณ์รอบๆตัวนะคะ ก็จะเป็นไพ่ตัวชาลอตหรือไพ่ขุนพลก็ว่าได้นะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ต้องเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ เพราะว่าจะได้เขาเรียกว่ามีการต่อสู้กับสิ่งที่มีอยู่ณตอนนี้ ต้องทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจนะคะคืออุปสรรคที่มันมีอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ มันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ อาศัยแรงกายแรงใจทุ่มเทอย่างสุดพลังเลยนะคะ หรืออีกประการหนึ่งใบนี้นะคะ ถ้าท่านใดมีเกณฑ์ได้ติดต่อกับต่างชาตินะคะ หรือมีเกณฑ์บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศ อาจจะเป็นติดต่อประสานงานหรือว่าไปเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือทำงานกับบริษัทที่เป็นของฝรั่งหรือหัวหน้าเป็นต่างชาติเป็นฝรั่งอย่างเงี้ยจะถูกโฉลกมากเลยนะคะ คือ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เผชิญศึก ช่วงนี้นะคะ อย่าท้อถอยนะคะ มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ คือไม่มีศึกใดที่ไม่ชนะนะคะ ชัยชนะนี้ มันต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายและแรงใจนะคะ อดทนไว้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ใบที่3นะคะ แล้วก็ใบที่4 ใบที่5นะคะ แม่จะพูดพร้อมกันเลย เพราะว่ามันเป็นไพ่งานนะคะ คือเป็นไพ่งานทั้ง3ใบเลยนะคะ ใบที่3จะเป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังนะคะ ใบที่4พื้นฐานที่ส่งเสริมดวง ใบที่5ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ จะเป็นใบงานทั้ง3ใบ ช่วงนี้นะคะ งานของคุณนะ เหนื่อย แล้วก็เขาเรียกว่ามันจะสำเร็จนะคะ เป็นไปได้อย่างใจหายใจคว่ำทุลักทุเล แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ มันจะสำเร็จไปได้ด้วยดี โปรเจกต์ใหม่หรืออะไรต่างๆ ที่มันผุดที่มันคิดขึ้นมาณตอนนี้นะคะ ที่มันมีที่คุณคิดไว้นะคะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจไปไม่เสียเปล่า นะคะ ถ้าคุณทำสำเร็จก็จะมีคนคอย เขาเรียกว่ายกย่องชื่นชม แล้วก็ร่วมยินดีกับคุณนะคะ คู่แข่งอะไรต่างๆนะ มันก็มีอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าถ้าบางทีงานของเรานะคะ อาจจะต้องพรีเซนต์แข่งกับเพื่อน หรือถ้าเปิดร้านค้าก็จะมี ถ้าเราเป็นร้านขายของชำก็จะมี อีกร้านหนึ่งเป็นคู่แข่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องใส่ใจละเอียดรอบคอบ พยายามนะคะ รักษาลูกค้าเก่าเอาไว้นะคะ เน้นลูกค้าเก่าอะ ลูกค้าใหม่ก็ต้องหาเหมือนกัน แต่ว่าเนื่องด้วยเศรษฐกิจนะคะ มันอาจจะยากนิดนึง นะคะ ตัวคุณเองมีความหงุดหงิดอยากลุกออกจากที่เดิม อยากไปจากที่เดิม แต่มันยังไปไม่ได้ เพราะมันก็ยังมีเหตุที่จำเป็นอยู่นะคะ บาง แต่ว่าคุณนะคะเหมือนตอนเนี้ยเตรียมพร้อมแล้วแหละที่จะรับมือกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ อยากพบเจอ เขาเรียกว่า อยากพบเจออะไรที่มันตื่นเต้นอะไรที่มันแปลกนะคะสักพักจะได้เจอแน่เดี๋ยวจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาเตรียมรับมือไว้เลยนะคะแต่ถ้าทำเสร็จนะอาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นหรือว่าได้ความดีความชอบไม่น้อยเลยนะคะ ใบที่6นะคะเป็นเหตุการณ์ในอนาคตเป็น judgment นะคะเขาเรียกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่เวรไพ่กรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะเดือนนี้เดือนตุลา นะใครทำไม่ดีคิดไม่ดีกับเราเขาจะได้รับผลกรรมตัวนั้นกลับไป เหมือนกันนะคะถ้าเราทำไม่ดีกับใครนะเราก็จะได้รับ กรรมตัวนั้นคืนสนองเราเพราะฉะนั้นนะคะเดือนนี้ให้หมั่นเร่งทำกรรมดีทำจิตใจให้สงบให้อยู่ในศีลในธรรม นะคะเพราะว่า อย่างที่ไพ่มันออกมานะคะตัวนี้ก็เป็นเหมือนรูปเทวดานะคะก็เป่า อันนี้ให้วิญญาณดู นะคะอีก เรื่องนึงก็คือช่วงนี้ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ รับ เขาเรียกว่ารับกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นมา ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายนะคะแต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างแหละ บางครั้งนะคะคิดอะไรไว้มันไม่เป็นอย่างนั้นมันจะเป็นในสิ่งที่เราไม่คาดคิดคือมันจะมีอะไร ลุ้นระทึกอยู่ตลอดเวลานะคะต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยนะคะเดือนตุลานี้นะ ใบที่7นะคะตัวปัญหาสิ่งที่เราสงสัยก็ได้เป็น10ถ้วยไพ่ใบนี้นะคะเขาเรียกว่า เป็นเกี่ยวกับ อารมณ์ความรู้สึกความรักนะคะไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าจะมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันภายในครอบครัวนะคะ ถ้าทะเลาะกันก็จะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงรื่นเริงสังสรรค์ต่างๆ จะมีความสุขแล้วก็แฮปปี้นะคะในด้านความรักนะคนโสดนะคะไม่แน่นะมีเกณฑ์ได้พบเจอเพื่อนใหม่มิตรแท้กัลยาณมิตรที่ดีหรือเจอคนที่ถูกใจนะคะบางท่านมีเกณฑ์นะได้เป็นคุณแม่หรือคุณพ่อมือใหม่ด้วยนะคะสำหรับชาวราศี เมถุนนะคะ เดือนนี้นะก็ ก็ถือว่าดีอยู่นะคะ ใบที่ 8 นะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง สเตรนนะคะ ใบนี้ก็จะเป็นผู้หญิงนะที่เล่นกับสิงห์เข้มแข็งเหน็ดเหนื่อยนะคะ ยังไม่ได้มีใครมาช่วยเหลือนะ คุณผู้หญิงทำงานลุยๆ แมนแมนห้าวๆ เหมือนผู้ชายเลยนะคะ ใบนี้นะ ก็อะไรที่ผู้ชายทำได้นะคะ ผู้หญิงอย่างเราก็ทำได้ บางท่านถ้ามีแฟนนะ จะเหนือกว่าแฟนนะ พูดอะไรแฟนก็ฟังจะคล้อยตามก็คือข่มผู้ชายนะ คนที่จะเข้ามาจีบบางทีก็ไม่กล้า เพราะว่าแลคุณเข้มแข็งเหลือเกินนะคะ มีโอกาสอยู่นะ ด้านการงานนะคะ จะสำเร็จแต่ว่าเหนื่อย ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ต้องสู้กันต่อไปค่ะ ใบที่ 9 นะคะ ความคิดภายในใจใบนี้เป็นไพ่สูงสำหรับของผู้หญิงเลยนะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนี่บางท่านนะ อย่างที่บอกไปมีเกณฑ์เป็นคุณแม่คุณพ่อเลยนะคะ อาจจะได้โชคลาภจากบุตรนะคะ หรือคุณผู้ชายนะ ราศีเมถุนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เขาเรียกว่าเป็นนารีอุปถัมภ์นะคะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่โชคดีอยู่นะคะ จะได้รับการสนับสนุนจาก เกี่ยวกับงานด้วยแหละนะคะ จะมีคนเล็งเห็นความสำคัญอยู่ เพียงแต่เขาอาจจะ ไม่ได้เข้ามาช่วยอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ แต่ทำดีไปแล้วไม่เสียเปล่าแน่นอน นะคะ เดือนนี้ถือว่าดีนะ ช่วงปลายเดือนนะคะ ใบที่ 10 นะคะ เป็นตัวสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดก็จะได้เป็นไพ่เฮอร์มิสนะคะ ตัวนี้นะ ช่วงนี้นะคะ ตัวท่านเองนะ เป็นคนที่รู้สึกปลงๆ เหมือนกับว่าไม่ต้องการอะไรเยอะแล้วอะ เหมือนแบบชีวิตอยากให้ชีวิตราบเรียบ อยากสันโดษ อยากออกจากสังคม อยากปลีกวิเวกไปอย่างนั้นเลยนะคะ หรือบางท่านนะ ก็จะมีอาชีพที่เป็นครูอาจารย์นะคะ หรือผู้ที่ให้ความรู้กับผู้อื่น หรือเป็นผู้ที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เอาไปแบบว่า ประกอบวิชาชีพ หรือบางท่านช่วงนี้นะ มีจิตใจ สนใจทางด้าน เขาเรียกว่า ธรรมะ หรือศาสนา เป็นพิเศษนะคะ บางท่านอยากไปบวชเลย รู้สึกมันเหนื่อย มันล้า มันพอแล้วอะ ทั้งที่ อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาที่ท่านเจอตอนนี้ก็ได้ ท่านก็เลยคิดแบบนี้นะคะ เป็นอยากสมถะเลย สันโดษนะคะ อาจจะเขาเรียกว่า มีเกณฑ์หรือว่าอะไรต่างๆนะ ท่านอาจจะได้ มีเวลานะคะ ก็ไปวัดหรือไปทำกิจกรรมทางศาสนาที่เรานับถือก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยมันอะไรเนาะ รู้สึกว่า มัน เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องเรียนนี่แหละ นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้เป็นไปตามเวรตามกรรม เราทำดีปฏิบัติดีก็พอแล้วนะคะ ก็จะสรุปนะดวงของชาวราศีเมถุนนะคะ ทางด้านความรักนะเดือนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ ไม่เลวร้าย มีความเข้าใจภายในครอบครัวนะคะ ที่ทะเลาะกันก็จะได้กลับมาพูดคุย ปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ให้เขาเรียกว่าให้นึกถึงคืนวันที่ผ่านมาร่วมฝ่าฟันอุปสรรคกันมานะคะ คนโสดอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนที่ดี หรือบางท่านอาจจะได้เจอเพื่อนเป็นต่างชาติเลยก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มาจากแดนไกล นะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์อาจเป็นคุณแม่คุณพ่อมือใหม่ด้วยนะคะ คุณผู้หญิงเดือนนี้นะมีเกณฑ์ข่มคุณผู้ชายด้วยแหละนะคะ คุณผู้ชายก็จะมี เกณฑ์ได้โชคจากคุณผู้หญิงนะคะ หรือเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ แต่ความรู้สึกลึกๆของท่านรู้สึกสันโดษอยากปลีกวิเวกนะ พวกอารมณ์ความรู้สึก นะคะ แลมันเหนื่อยมันหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ตอนนี้ นะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งคุณผู้ชายจะมีโอกาสได้พบเจอผู้หญิงสาวสวยที่มองเห็นแล้วถูกใจ นะคะ ให้ระวังด้วยนะ ระวังแอบปิ๊งเธอนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าช่วงนี้คุณก็มีอารมณ์อ่อนไหวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายยังไงก็ไม่รู้ นะคะ ส่วนเรื่องการงานเขาบอกว่า จะเป็นไปได้อย่างใจหายใจคว่ำเหนื่อยทั้งอุปสรรคทั้งอะไรต่างๆเข้ามานะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ คุณจะผ่านมันไปได้แน่นอนสำหรับท่านที่ทำธุรกิจอยากทำเกี่ยวกับพวกความสวยความงามนะคะ หรือเกี่ยวกับนำเข้าส่งออก หรือท่านใดที่ได้มีโอกาสได้ติดต่อกับชาวต่างชาติ จะถูกโฉลกมากเลยในเดือนนี้ หรือมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเรียนต่างๆนะ มันก็เหนื่อยหน่อยนะคะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ สถานการณ์ให้เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่ ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นมาแน่ๆ แต่ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย นะคะ ก็ สิ่งที่คิดไว้อาจจะไม่เป็นดังฝันนะคะ แต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างแหละ ที่นอกเหนือจากความคิดมันจะเกิดขึ้นมาแน่ เตรียมพร้อมไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็ใครทำดีได้ดีนะคะ ทำไม่ดีก็จะได้รับบทลงโทษนะคะ ทั้งตัวเราและตัวเขานะคะ ให้ทำจิตใจอยู่ในศีลในธรรม เร่งทำบุญดีกรรมดีนะคะ ชาวราศีเมถุนนะ ก็ในส่วนของด้านการเงินนะคะ ก็เรียบๆนิ่งๆนะ ไม่มีอะไรหวือหวา สุขภาพก็เหมือนกันนะคะ นิ่งๆระดับกลางๆ ก็จะมีเด่นเรื่องการงานนี่แหละนะคะ ให้จิตใจอยู่ในศีลในธรรมด้วยนะ แล้วก็ ความเข้าใจนะคะ ภายในครอบครัวก็ดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคภายในเดือนนี้ไปให้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ